และนี่คือฉันทำอาหาร จูลี่จะคิดเมนูอาหารส่วนเชฟ โรบอทและพี่ชายจะทำอาหารทุกคนมีสไตล์เป็นของตัวเอง จะมีเมนูมากมายและจูลี่จะลองชิมอาหารและเลือกผู้ชนะ
You win!
มีผู้ชนะเพียงคนเดียวและใครจะเป็นคนแพ้ไปดูกันเลย ทุกคนพร้อมสำหรับภารกิจแรกไหม ตั้งใจฟังด้วย หนูอยากให้ทุกคนทำเค้กวันเกิด ได้เลยไม่มีปัญหาอ๋อเค้กเหรอง่ายมาก เจ๋ง ฉันพร้อมจะเริ่มทำก่อน ฉันต้องการเครื่องทำสายไหม และก็น้ำตาลสีต่างๆ มาเริ่มทำจากสีเหลืองกัน ใช่แล้วเทใส่ลงไป เปิดเครื่อง และทีนี้เอาไม้เสียบมา ทีนี้ก็ค่อยๆเกี่ยวสายไหมขึ้นมา ใช่แล้วเจ๋งไปเลย มีต้องสามสีแน่ฮะ ขนมสายไหมออกมาสวยมาก ทีนี้เอาชิ้นสีต่างๆมาใส่ที่แม่พิมพ์สำหรับเค้กในอนาคต เค้กจะออกมาสดใสมาก พลิกกลับด้าน เอาแม่พิมพ์ออก แล้วทีนี้ก็มาตกแต่งกันเลย โรยลูกกวาดเนิร์สเจ๋ง เค้กของฉันยิ่งสดใส ไม่ เค้กของนายสุดยอดที่นี่ก็ตาฉัน ฉันนึกอะไรเจ๋งๆได้แล้วเรามาประกอบเค้กกัน ชั้นเค้กและก็ครีมยอดเยี่ยม เพิ่มครีมอีกชั้น สุดยอด และชั้นเค้ก เค้กประกอบเสร็จแล้ว เปลี่ยนดวงตาให้เป็นโหมดเลเซอร์ และตัดส่วนเกินออก เรียบร้อย สำเร็จ เอาส่วนเกินออก โรบอทจะทำอะไรอะ เดี๋ยวทุกคนจะต้องเห็นแล้วก็ทึ่งกับไอเดียของฉัน เอาปืน blaster ที่มีน้ำเชื่อม ฉีดลงไปที่เค้ก เราต้องการน้ำเชื่อมเยอะๆ เรียบร้อย และต่อไปตกแต่งด้วยมาร์ชเมลโล่ เรียงมาร์ชเมลโล่ไว้รอบๆ และนี่คือลูกตาที่ทำจากฟองดอง เรียบร้อย และปากของฉันทำจากช็อกโกแลต และหูกลไก่ที่กินได้ ติดเสาอากาศแสนอร่อย เราต้องชาร์จพลังให้กับมัน และเค้กของฉันก็ออกมาเหมือนโรบอทจริงๆ โอ้โห เค้กดูอันตรายนะ
อะฮะ
เดี๋ยวฉันแสดงให้ดูว่าต้องทำยังไง ตกแต่งด้วยนูเทลล่าหลากสี เทนูเทลล่าใส่ในแม่พิมพ์เลโก้ ใช่แล้ว เยี่ยมมาก และเราต้องแช่แข็งอย่างรวดเร็ว ด้วยลูกอมเมนทอส มาลองกัน โอ้โห รู้สึกถึงลมหายใจที่สดชื่น และก็เย็นมาก และมันทำให้ช็อกโกแลตแข็งตัว ออกมาเจ๋งมาก ทีนี้เอามาตกแต่งเค้กกัน ด้วยเลโก้ชิ้นต่างๆ มีมนุษย์เลโก้จิ๋วด้วยเค้กของฉันพร้อมแล้ว เหลือเชื่อ โรบอทสุนัขมาทำอะไร มันจะไปไหนไม่นะไม่ใช่เค้กของฉัน มันกำลังทำลายเค้กของฉัน ไม่นะหยุดหยุดไปไปชิวชิวเชฟเอาเจ้ามามาให้ฉัน ฉันทำให้มันเชื่องเด็กดีใจเย็นเย็น มันทำลายเค้กของฉันหมดเลยอะ จะให้จูลี่กินได้ยังไง เค้กของหนูอยู่ไหนไม่เห็นเลยอะ เออก็ได้ งั้นต้องให้แบบนี้แหละ กินให้อร่อยนะ อ๋อเค้กอยู่นี่เอง เออแล้วมันเป็นอะไรอะ เลโก้งั้นเหรอ ใครทำเค้กของหนูพังเนี่ยหนูจะไม่กินแล้วนะ โอ้ยเสียใจด้วยจูลี่ งั้นทีนี้ก็มาลองเค้กก้อนนี้กันดูเหมือน robot เลยเสาอากาศนี่นะ อ๋อเกิดอะไรขึ้นนะเฮ้ยหยุดหยุดที โอ้ยแย่ที่สุดเลยถูกไฟช็อต ผมก็ฟูหมดแล้ว ไม่ชอบเลย นี่มันแย่มากลืมคิดไปเลย หวังว่าเค้กก้อนสุดท้ายจะปลอดภัยนะ งั้นก็มาลองกันเถอะ
Mm.
อ๋อ อ๋อมันเจ๋งมากเลย สายไหม อร่อยจริงๆ พี่ไมค์พี่ชนะแล้ว จริงเหรอ เย้ชนะแล้ว ยินดีด้วย <laughs> ตลกจังเลย งั้นก็ทุกคนมาเริ่มทำอาหารกัน หนูอยากให้ทุกคนทำเครื่องดื่มไมค์ รออยู่นะ โรบอทหวังว่าจะไม่ทำให้หนูโดนไฟช็อตอีกเชฟ หนูว่าเชฟทำได้ ฉันต้องการเยลลี่ แกะถุง แล้วก็เทลงไปที่แม่พิมพ์ ฉันต้องการทำแก้วที่กินได้ เอาไปอบในเตาอบ และมันจะละลาย รอสักครู่ เอาออกมาได้แล้ว ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแก้วที่กินได้ที่ไร้ที่ติ และเราจะใส่สกิทเทิลส์ แก้วแต่ละสีจะมีขนมสีเดียวกัน เอาล่ะ สวยงาม
หืม
และต่อไปเราจะเทน้ำสไปรท์ มันคือน้ำมะนาวที่อร่อยที่สุด เทใส่ทุกแก้วเลย ใช่แล้ว และจากนั้นตกแต่งด้วยวิปครีม
อะฮะ
มันอร่อยมากๆ และก็โรยด้วยสปริงเกิลหลากสี มันทำให้ทุกอย่างสดใสอย่างไม่น่าเชื่อ เอาเครื่องดื่มมาตั้งให้สวยงามเสร็จแล้วล่ะ สวยงามมาก ทีนี้ก็ตาฉันแล้ว เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นสูตรของฉัน ฉันต้องการตู้ปลา ไม่ต้องกังวลนะกลอรี่ ฉันจะย้ายแกไปที่บ้านอื่นก่อน อาศัยอยู่ในแก้วก่อนนะ ฉันต้องการตู้ปลา และทีนี้เราจะใส่น้ำแข็ง ใช่แล้ว และจากนั้นเทน้ำแฟนต้า มันอร่อยมาก ไม่ห้ามดื่มนะ ต้องให้จูลี่ โอเค เอาล่ะเทแฟนต้าใส่ในตู้ปลา เรียบร้อย จากนั้นก็เพิ่มเยลลี่ มันคือปลาสีแดง เจ๋ง เพิ่มสีอื่นๆด้วย และก็มีเยลลี่อื่นอีก มีเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ นี่เหมือนเจ้าหมีกำลังนั่งอยู่ในห่วงยาง ออกมาเจ๋งไปเลยอ่ะฉันชอบ และก็เพิ่มหลอด เจ๋งมากไอเดียดีจริงๆไมค์ทีนี้ก็ตาฉัน ฉันต้องการโหมดเครื่องเย็น นี่ไง และเราจะเอาไอศครีมออกมา ทีนี้ตักใส่ในแก้ว หลายๆลูก ฉันต้องการเบอร์รี่อีก มันอยู่ไหน เดี๋ยวจะเอามันมา ฉันเห็นแล้วคุณย่ากำลังเก็บเบอร์รี่ เราต้องการมัน โอ้เบอร์รี่ของย่าอยู่ไหน เอามาทางตะกร้าเลย ใส่ลงไปที่ไอศครีม แล้วก็เพิ่มนม สุดยอด เหลือแค่ต้องผสมให้เข้ากัน เปิดโหมดเครื่องปั่น ผสม สุดยอด
Yes!
เหลือแค่ต้องเทใส่แก้วสวยๆ โอ้โอ้รู้สึกเหมือนพลังจะหมด โอ้ไม่นะ โรบอท น้ำหกหมดแล้ว เดี๋ยวฉันช่วยนายเองมาชาร์จพลังกันเถอะเพื่อน ขอบคุณรู้สึกดีขึ้น นายช่วยฉันไว้
What time is it?
เครื่องดื่มของหนูอยู่ไหนอะโอ้ไม่นะ เครื่องดื่มหกหมดเลย โรบอทไม่ต้องห่วงนะ ถึงเวลาไปชิมแล้ว ในที่สุดเรามาตั้งนานแน่อ้าวแล้วน้ำแก้วนี้เป็นอะไรเนี่ย มันล้นขนาดเนี้ย ต้องลองดูสักหน่อย อืม เจ๋งนะ
Nuh-uh.
แต่ว่ามันดูเลอะเทอะโรบอทเก่งมากแต่ว่าไม่ต้องเสียใจนะ ทีนี้ก็มาลองอันนี้ดีกว่า เออไม่ เอานี้ดีกว่า
Oh.
หนูอยากลองค็อกเทลที่ใหญ่ที่สุด มาลองกันเลย อืม อร่อยนะ อ๋อ แล้วยังมีเยลลี่หมีน่ารักน่ารักด้วย อ่าอร่อยจังเลยอ่ะ พี่ไม้เก่งที่สุดเลย และครั้งนี้ ค็อกเทลสุดท้าย มีแก้วเล็กๆมากมาย มาลองกัน อืม เจ๋ง และตัวแก้วก็กินได้เหมือนกันโห สุดยอดไปเลยอ่ะ บ้าไปแล้ว เจ๋ง เชฟ เขาเก่งที่สุดชนะแล้ว
Thank you.
จริงเหรอ ฉันตั้งใจมากขอบคุณนะขอบคุณ ทุกคนตั้งใจหน่อย ภารกิจสุดท้ายทำพิซซ่าให้หน่อยนะคะ หนูยังไม่อิ่มเลย หนูจะรอของที่อร่อยที่สุด หนูมั่นใจทุกคนต้องทำได้ โรบอทมาถ่ายรูปกัน นายเจ๋งมากเลยอะ โอ๊ย พวกนั้นทำอะไรเนี่ย เรามาเริ่มทำอาหารกันดีกว่า เฮ้อโรบอทดูดิ follower ของฉันก็ชอบนายเหมือนกันขอบคุณ งั้นก็มาเริ่มทำพิซซ่าเริ่มจากลูกอมเทออกมาที่กระดานแล้วเราจะรีดมัน โอ้นี่ไงได้แล้วแป้งพิซซ่า เชฟคิดว่ายังไง เชฟถูกใจแล้วคุณก็บอกด้วยว่าถูกใจไหมในคอมเมนต์ เอามาร์ชเมลโล่มา ทีนี้ใส่ลงไปที่พิซซ่าของเรา ใช่แล้ว และต่อไปเราจะเพิ่มไฟสักหน่อย เราต้องละลายมาร์ชเมลโล่
Oh my goodness.
ไมค์ต้องเริ่มทำอาหารแล้วนะ อย่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์ ส่วนเราจะเพิ่ม sprinkle ที่สดใส จูลี่ชอบสิ่งนี้ และต่อไปใส่เฟืองช็อกโกแลต นี่แหละ เสร็จแล้วออกมาสวยงาม อยากจะกินมันเองโดยซ้ำถ้ากินได้ ฉันต้องการแป้งสีดำ มันคือแป้งที่ดูราคาแพงมาก สุดยอด ไมค์ดูสิว่าเชฟทำอะไร ไมค์ได้ยินฉันไหมไมค์ดูสิ ทีนี้เอาไม้นวดแป้งมา รีดแป้งให้เป็นแผ่นบางๆ มันไม่ง่ายอย่างที่คิด ต้องทำให้แป้งเป็นชั้นที่สม่ำเสมอ เอาล่ะฐานพิซซ่าพร้อมแล้วเราก็มาเติมไส้กัน เกลี่ยซอสมะเขือเทศให้ทั่วและจากนั้นก็ขูดชีส เยอะๆ เยอะเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ สุดยอด ใส่หอยแมลงภู่และกุ้ง มันจะอร่อยมากๆ ใช่ โรบอท ให้ช่วยอะไรเชฟ เข้าใจแล้วไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราจะทำพิซซ่าของเชฟให้สุกภายในไม่กี่วินาที ขอบคุณนะทำได้ดีมาก ทีนี้เราจะเพิ่มมะเขือเทศเล็กๆ พวกมันช่างไร้ที่ติ ทำได้ดีมาก ไมค์ทำไมไม่ทำอะไรเลย ตั้งสติทำอาหารสิ ไมค์ โอ้ย ลืมไปเลยเรื่อง challenge ฉันจะทำมันเดี๋ยวนี้ ฉันมีไอเดีย สั่งพิซซ่าจาก Delivery มาดีกว่า โห พิซซ่ามาแล้ว สุดยอด ไม่ต้องทำเองด้วยซ้ำ มันดูน่ากินมากเลย กินให้อร่อยนะ เราเข้ามาลองกันเลย หนูจะลองพิซซ่านี้ก่อนมาลองกันเถอะ โอ้ดูอะไรที่ติ วิเศษ อืม อร่อยจังเลย ไมค์พี่เก่งมาก สุดยอด
Well, thank you very much.
เอาล่ะทีนี้ก็มาลองพิซซ่าสีดำกันเถอะ มันดูแปลกๆ แล้วก็น่ากลัว อาหารทะเลเหรอ อย่าอย่าแหยงอะหนูจะไม่กินสิ่งนี้ เชฟ หนูไม่ชอบเลย พิซซ่าอันสุดท้ายดูเท่มาก มาลองกัน ไหน อ่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ อ๋อ หวานจังเลยอะหนูไม่ได้คาดหวังมาก่อนเลย อร่อยมากๆเอาไลค์มาเลยโรบอทชนะ โอ้เย่ชัยชนะเป็นของฉัน ต้องเต้นฉลองกันแล้ว